นักเรียนมาดูข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่ากำหนด A B และ C แทนความยาวของส่วนของเส้นตรง 3 เส้นดังรูป แล้วเขาให้ส่วนของเส้นตรงมาให้เรานะคะ ส่วนของเส้นตรง A B C และเขาโจทย์สั่งให้เราสร้างจงสร้างรูปสามเหลี่ยม ABC ที่มีความยาว A B และ C หน่วย นักเรียนเรามาเริ่มกันค่ะ นักเรียนขีดเส้นนะคะ ขีดเส้นตรงขึ้นมา1เส้นอีกนะคะ เป็นส่วนของเส้นตรงขึ้นมา1เส้น เพื่อที่จะทำเป็นสามเหลี่ยม ความยาวของเส้นตรงนี้ก็ยาวพอสมควรนะคะ นักเรียนค่ะ นักเรียนก็จะได้เส้นตรงขึ้นมา1เส้น มีความยาวยาวพอสมควรนะคะ มากค่ะนักเรียน เสร็จแล้วเราจะมาวัด เพื่อที่จะทำฐานของสามเหลี่ยมก่อนนะคะ นักเรียน นักเรียนไปวัดในหนังสือค่ะนักเรียนค่ะ วัดความยาว C เพื่อมาเป็นฐานนะคะ เพราะ C เป็นเส้นที่ยาวที่สุด เราใช้ C เส้นที่ยาวที่สุดเป็นฐานค่ะนักเรียนค่ะ นักเรียนก็จะได้ความยาว C มาแล้วนะคะ C หน่วยมาแล้ว นักเรียนก็เอามาทำในสมุดนะคะ เป็นความยาว C หน่วยนะคะทำในสมุดเพื่อเขียนเป็นฐานของสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนก็จะได้แล้ว ตรงนี้คือฐานของสามเหลี่ยมนะคะ แล้วทีนี้เมื่อเราได้ฐานของสามเหลี่ยมแล้ว เราก็จะสร้างเป็นสามเหลี่ยม ABC ใช่ไหมคะ ตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B เป็นฐานมีความยาวเท่ากับ C หน่วยแล้ว ทีนี้นักเรียนมาวัดอีกนะคะ วัด A หน่วยค่ะ วัด A หน่วยเพื่อทำแขนของสามเหลี่ยมนะคะ แขนของสามเหลี่ยม ได้ความยาว A หน่วยแล้ว นักเรียนก็ใช้ A เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ เขียนส่วนโค้งตัดขึ้นไปด้านบน เพราะการทำสามเหลี่ยมมันจะต้องมีความสูงของสามเหลี่ยมนะคะ ความสูงของสามเหลี่ยม แล้วก็มาวัด B นะคะ วัด B เพื่อทำแขนของสามเหลี่ยมอีกเช่นเดิม นักเรียนก็วัด B ในหนังสือนะคะ ได้ B ความยาว B แล้ว นักเรียนใช้ B เป็นจุดกึ่งกลางค่ะนักเรียนขา เขียนส่วนโค้งตัดกับส่วนโค้งเดิมนะคะ เขียนส่วนโค้งตัดกับส่วนโค้งเดิม นักเรียนจะได้จุดตัดเกิดขึ้น จุดตัดเกิดขึ้น จุดตัดนั้นก็คือจุดตัด C ค่ะนักเรียนขา จุดตัด C นักเรียนลากทั้ง3ส่วนนี้ ให้มาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ลากจุดตัดนี้เชื่อมจุดตัดค่ะนักเรียนค่ะเพื่อเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วนักเรียนก็จะได้สามเหลี่ยม ABC ค่ะนักเรียน ได้สามเหลี่ยม ABC ซึ่งมีจุดตัด การที่นี่นะคะได้สามเหลี่ยม ABC เกิดขึ้น มีความยาวตรงนี้ A หน่วย ตรงนี้ B หน่วยนะคะ